มาค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำเมนูแซ่บๆกันนะคะ ก่อนอื่นก็ใส่พริกลงไป ใครจะใช้พริกแห้งพริกสดได้หมดเลยนะคะ แล้วเราก็จะใส่ผงนัวลงไปค่ะ ที่ใส่ลงไปเพราะว่ากลัวมันกระเด็นเข้าตานะทุกคน นี่นะคะ เราก็จะโขลกพริกแบบหยาบแบบละเอียดแล้วแต่ความชอบเนาะ แต่เราก็จะโขลกแบบหยาบๆไม่ละเอียดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาถั่วฝักยาวมาหั่นทุกคน นี่นะหั่นพอดีชิ้นพอดีคำเนาะ หั่นไปจ้า หลังจากที่เราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือเราจะมาตำให้ถั่วมันแตกนะทุกคน ก็คือแต่ส่วนตัวแล้วจะเป็นคนชอบที่ตำถั่วแบบไม่แตกมากอะค่ะ คือเราเวลาเราเลือกถั่วเนาะ เราจะเลือกถั่วที่อวบๆทุกคน เพราะว่าถั่วอวบๆมันจะหวานนะ เนื้อมันจะนุ่มกว่า มันจะไม่แข็ง แล้วมันจะมีน้ำ มันจะฉ่ำกว่านะคะ อันนี้เราก็จะตำถั่วพอแตกๆเนาะ เพราะว่ามันเวลาเราเคี้ยวมันจะได้กรุบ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 นะทุกคน อันนี้ก็ตำไปจ้ะ ตำถั่วได้ที่แล้วเราก็จะใส่มะเขือเทศลงไปนะจ๊ะ มะเขือเทศชอบกินก็ใส่เยอะแล้วแต่ความชอบเนาะ เราก็จะใส่มะนาวลงไปจ้ะ หลังจากนั้นเราก็เพิ่มมะนาวลงไปอีก หลังจากนั้นเราก็จะมีปลาร้าที่ขาดไม่ได้ทุกคนเทลงไปจ้ะ แล้วก็เติมน้ำปลาเนาะ หลังจากนั้นก็จะใส่น้ำตาลปี๊บนิดนึงค่ะ คือใครชอบรสชาติไหนเติมไปตามนั้นเลยค่ะ อันนี้ก็คือจะให้มีรสชาติของความหวานนิดหน่อยนะคะ หลังจากที่เราใส่เครื่องปรุงส่วนผสมเรียบร้อยแล้วลงไปเรียบร้อยแล้ว ทุกคนเราก็มาโคเรโคเรค่ะ มาตำมาคลุกมาเคล้าให้มันเครื่องปรุงกับถั่วเราให้เข้ากันทุกคน บอกเลยว่าน้ำลายแตกน้ำลายไหลจ้ะ เมนูที่แบบกินได้ตลอดตำส้มตำตำถั่วตำแตง
อร่อยเลยจ้า
อันนี้นะคะ พอเราโขลก
ชิมก่อนด้วยจ้า
กันเรียบร้อยแล้วทุกคน นี่นะ เราจะชิมค่ะ ถ้าเราชิมแล้วได้รสชาติก็นั่นแหละเรียบร้อยแต่ถ้าใครแบบยังไม่ได้รสชาติตัวเองก็ชอบรสชาติไหนก็เติมไปนั้น
พอแล้ว
แล้วเราจะมาเทลงจานแล้วนะทุกคน นี่ตำเสร็จแล้ว
โอ้ ว้าว
โอ้ยพากไปก็น้ำลายแตกเนาะ นี่นะทุกคนมันจะเป็นประมาณนี้เนาะ ทุกคนมันจะแบบถั่วจะกรอบ
นี่นะทุกคน
กรอบอมหวานเนาะ มันจะแบบเพราะว่านี่นะ วันนี้เราทำไข่เจียวด้วย
ไข่เจียวตำถั่ว
กินไข่เจียวกับตำถั่วทุกคน
ข้าวกล้อง คำใหญ่นะมากินเลยเนาะ
ไข่เจียวไม่ไข่เจียวใส่ทูน่านะทุกคน นี่ดีไปอีก หนูเมนูนี้คือแซ่บเวอร์
อืม